ต้มไก่จ้ะพี่น้องต้มไก่ ต้มไก่บ้านจ้ะ ต้มไก่บ้านเบิดตัวจ้ะพี่น้องยะว่าไง ต้มไปเปื่อยกินแซ่บแซ่บ ข้าวเดียวกับเปื่อยดอกจ้ะเพราะว่ามันบ่ตัวใหญ่ ตัวละโลกลัวเท่านั้น เอาเครื่องปรุงมันลงกันจ้ะพี่น้อง บาดมะเขือเทศลงกัน ใส่เครื่องปรุงมันก่อน ต้มส้มจ้าต้มส้ม ต้มส้มแซ่บแซ่บ เมนูอาหารเย็น ใส่จักสามหน่วยจ้ะพี่น้อง ใส่มะเขือเทศจักสามหน่วย หน่วยใหญ่อยู่จ้ะ อืม ตามด้วยพริกสด ใส่พริกสดลงไป เปรี้ยวมันก็ใส่น้ำมะนาวจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำบักนาว อืม คันถ้าบ่เปรี้ยวเขาก็จังใส่อีก ตามด้วยผงชูรส ใส่รสดีลงไป ต้มเปื่อยๆสักก่อนจ้าบัดพี่น้อง ต้มมันเปื่อยๆสักก่อนจ้า
ว่าไงอนุวัฒน์
โอ้ย
เออใช่ใช่ใช่
ใส่น้ำหลายเติบอยู่ให้มันเปื่อยๆมันทั้งแซ่บ
อ๋ออ๋อเอาไปเอาที่เมื่อกี้เหรอ
ความสิพดขึ้นมาจ้า
โอเคโอเค โอเคโอเค เดี๋ยวเดี๋ยววันที่สี่เนี่ย
ผงชูรสรสดีลงไปแล้ว ที่เบิ่งสักก่อนจ้าขันบ่พอดีจังสิใส่เกลือ ย่านมันเข้ม บ่ทันอันนั้นบ่ทันเอาใส่ คลิปนี้ลงไว้ซ้ำนี้สักก่อนนั่นจ้า เจอกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า